อันนี้ก็เป็นผู้แร่นะครับซุปนะครับ เรื่องอีหุ้ยครับเป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง สวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ครับสิพาพี่น้องมาชมสวนนะครับสวน Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำความสะอาดนะครับ โดยใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ครับ หลังจากที่บ่ได้มาชมดนนะครับ พาพี่น้องไปชมเบิงนะครับผลผลิตตอนนี้ มีหยังแน่แล้วนะครับ นี่ครับ กล้วยเฮ้านะครับกล้วยก็มีนะครับ กล้วยนี้เป็นน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะครับนะครับ มะลิอ่องรสชาติหอม หอมหวานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมักนัดนะครับ หรือว่าสับปะรดนะครับ ลูกใหญ่ขนาดครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็น ผักซีดานะครับหรือว่าฝรั่งนะครับอันนี้ผมบ่ได้ มาห่อนะครับน่าจะ มีหนอนเดียวนะครับอาจจะนอนจอเดียวนะครับแนมเบิ่ง ดูจากสีสันนะครับ อาจจะมีหนอนนะครับเพราะว่าบ่ได้มาห่อ ถ้าเราบ่ห่อหนอนมันจะเจาะ นะครับ อันนี้คือข้อเสียของการปลูก มักซีดานะครับถ้ามีหน่วยคือต้องห่อนะครับ นี่กล้วยครับ ลูกใหญ่ครับ สวนตัวนี้ก็ได้ทำการ ปลูกนะครับได้สองปีแล้วนะครับ ให้ผลผลิต นะครับรอบสองแล้วนะครับสับปะรดนะครับ รอบสองแล้วนะครับ มีหลายนะครับ หลายหน่วยนะครับ นี่ก็เป็นดินจีนะครับดินจี มีแต่ใบนะครับบ่ฮู้ว่าจะมีหน่วยหรือบ่นะครับ สงสัยจะเป็นพันธุ์ดูใบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ส้มโอครับส้มโอทับทิมสยามครับสองปีครับ สองปีครับต้นซ้ำนี้นะครับ บักนัดเท่านะครับบักนัดเท่าหลายนะครับ ปลูกไปคู่ยางนะครับกิน ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเงาะนะครับ เพิ่งได้ปีกว่าเองนะครับ เงาะ นี่บักนัดสุกแล้วนะครับพี่น้อง นี่สุกนะครับ เหลืองเลยค่าต้นเลยนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ ผู้แร่นะครับสังเกตว่ามันจะมีหนามนะครับเด้อนี่ครับหนาม คือเดือยนี่ครับ ดูปใหญ่แห้งนะครับ ผู้แร่นะครับ รสชาติผู้แร่จะหวานกรอบนะครับ หวานกรอบ ส่วนปัตตเวียนะครับปัตตเวียจะเป็น จะบ่ค่อยมีหนามนะครับ นี่ครับในพาไปเบิ่ง อ่านี่ครับ เบิ่งจากลักษณะต้นมันครับครับ ใบจะบ่มีหนามนะครับ เห็นบ่ครับสามารถ บายได้ครับจับได้นี่ครับ อันนี้จะเป็นปัตตเวียนะครับบ่มีหนามนะครับ ปัตตเวีย นี่ครับลูกมันปัตตเวีย นี่ครับ มันจะบ่มีน้ำคือพันธุ์ผู้แร่ ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับจะมีน้ำนะครับ สามารถจับได้นะครับ จับได้ นี่ครับ อันนี้เป็นสับปะรด ปัตตเวียนี่ครับนี่ผู้แร่นะครับอยู่ข้างกันนะครับนี่ สังเกตเบิ่งใบนะครับแตกต่างกันนะครับ ผู้แร่มีน้ำครับ นี่ครับเป็นเดือยด้วยครับนี่ นี่ครับ ปัตตเวียจะไม่มีนะครับนี่ครับ มี หลายสายพันธุ์นะครับ ปลูกหลายสายพันธุ์ปลูกหลายอย่างนะครับ นี่ครับ สุกแล้วครับต้นนี้ โอ้ กำลังเรืองนะครับอันนี้ก็เป็นผู้แร่ เอ้ยโบแมนปัตตเวียครับตัวนี้ ปัตตเวียนะครับบ่มีน้ำนะครับ หน่วยใหญ่ครับปัตตเวีย นี่ครับ อันนี้ก็พาพี่น้องมาชมเบิ้งนะครับสวน Maxคนรักเกษตรนะครับ อ่าปลูกหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นสวนแปลงที่สองนะครับเด้อ เป็นสวนแปลงที่สองนะครับที่ผมเฮ็ดนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นผู้แร่นะครับซุกนะครับ เรื่องไอ้หุ้ยครับเป็นตะเสียบนะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ต้นนี้ก็มีครับ นอนก็มีครับโอ้ไรนะครับหลังจากบ่ค่อยได้มา เยี่ยมชมสวนนะครับ สับปะรดกระซุกพอดีนะครับสุกไปหลายหน่วยนะครับ พอดีเหมือนจะมีโอกาสมา ดูแลแล้วก็เก็บ ไปกินนะครับแจกจ่ายนำ นะครับ นี่คือข้อดีของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับมีให้กิน หลายอย่างนะครับว่าจะเป็นกล้วยสับปะรด จะหน่อยก็ได้กินบักมี่นะครับ ต้นบักมี่เฮาก็ใหญ่เดียวนะครับอันนี้เป็นร่องกองนะครับ ร่องกอง เป็นบักมี่นะครับขนุนนะครับ ต้นใหญ่นะครับ อ่านี่เป็นแปลงที่สองนะครับเด้อ ที่ผมได้ทำการเฮ็ดนะครับ ส่วนอีกแปลงนะครับอีกอยู่อีกตรง ฝากหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งทำการปลูกไปนะครับ นี่ครับแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่สามนะครับเพิ่งเฮ็ดล่าสุดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งขุดสระไปใหม่ๆนะครับ ขยายออกนะครับนี่ครับ อ่าวันนี้ได้แม็กแม็กคนรักเกษตรนะครับก็มีโอกาสได้มา ถ่ายชม ถ่ายท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามในเบื้องนะครับอัปเดต สวนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ อยากจะถ่ายมาอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ